สวัสดีครับมาแจกข้อบอลกันหน่อยครับวันนี้เจอกับสล็อต PG เกมฟุตบอล แตกเกอร์มาแรงมากเลยครับเกมนี้ครับ มากับรูปแบบรองเท้านะครับนี่ฮะคูณ2คูณ3คูณ5ไปเลยครับนี่ทุกครั้งที่มีการช็อต เล่นเป็น180ให้ดูครับว่าเกมนี้เป็นไง นี่ มากับ นี่ตัวเขียนมาถ้วยรางวัลมาแล้วครับมันเป็นสัญลักษณ์ Y นะครับ สองถ้วยรางวัลครับโอ้โห Y 1 Y 2มาแล้วครับรองรับสตาร์ทกับนกหวีด ของวัตสเกเตอร์นักฟุตบอลมาแรงครับ2ตัวมาได้แล้วครับโอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนเลยจังหวะนี้ 2,000 ได้แล้วครับโอ้โห 3,000 ไปแล้วครับ แตกหนักไม่เบาเลยครับเกมนี้ 4,788 บาทเงินรางวัลไม่ค่าเกม เดี๋ยวรับเงินรางวัลใหญ่กับฟุตบอลครับนี่ครับกำลังเป็นกระแสได้ตอนนี้ครับ สวยงามครับโอเคไปแตกไปแล้วครับคูณ2เข้าไปอีกแล้วครับโอ้โห312คูณ3เข้าไปครับจังหวะนี้ฮอตไหมสเกเตอร์มาแล้วครับ2ตัวครับลุ้นอีกครับ บวกสุดยอดมากเลยครับเกมนี้ครับเป็นแบบเดียว 4,000 เลยฮะ นี่มาออมเสียงนกหวีดครับ รางวัลใหญ่ที่อยู่ที่นี่ครับเนี่ยมันเป็นรูปเงินกับฟุตบอลเลยครับ นี่คุณมาครับ รองเท้าสตาร์ทแตกมาครับตอนนี้มาสเตย์มาครับธงโบกมาไหมครับ เคมาครับ โอ้คูณ3ได้แล้วครับโอ้โหได้ถ้วยสัญลักษณ์วายมาแล้วครับ สวยงามครับโอ้โหคูณ5ไปครับจริงๆ นี่สเกเตอร์เรามาแล้วครับ โอ้เราสตาร์ทมาแล้ว โอ้เคเต็มช่องครับได้คูณ2เข้าไปช็อตอีกไหม3 4ตัวภาษาอังกฤษจะได้รับรางวัลไม่ค่อยเยอะครับเราต้องทำใจหน่อย ในเกมนี้ต้องรอลุ้นครับว่า เราจะได้เป็นถ้วยทองหรือไม่ครับนี่ครับต้องเป็นสัญลักษณ์ เกี่ยวกับฟุตบอลพวกรองเท้าสตาร์ทนกหวีดในรูปฟุตบอลอะไรทำนองนี้นะครับ ถึงจะได้ตังค์เยอะ ตัวนี้ก็ยังมีโหมดปรับเทอร์โบให้เล่นแบบนี้ฮะ ฟินๆแบบมันๆก็มีกดปุ๊บแตกปั๊บกดปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ กดจุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแตกปุ๊บปุ๊บกักกักเลยครับผม มาโอ้โห scatter มา3ตัว4ตัวมาแล้วครับ คูณ2ไปแล้ว เจมาแล้ว นี่ถุงมือมาแล้วครับนี่ฮะ บอกเลยฮะ นี่ครับคูณ3ไปได้ถ้วยทองไปอีกคูณ5มาอีกครับผมจังหวะนี้ แตกแบบรัวๆครับ สุดยอดมากเลยครับ ไปติดตามกันได้ครับในค่าย PG ครับเกมนี้ครับ ครับกระแสฟุตบอลตอนนี้ครับ รับเงิน สดๆไปเล่นบอลกันได้เลยครับผม